สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์โควิดครับส่งผลกระทบในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างมากครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องของสภาพเศรษฐกิจครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลผลิตทางด้านการเกษตรวันนี้ครับโควิดทำให้สินค้าเกษตรนั้นไม่สามารถส่งออกไปขายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผลผลิตอย่างเช่นมะม่วงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับได้รับผลกระทบกันอย่างทั่วหน้า มีหน่วยงานแห่งหนึ่งนะครับที่มองเห็นถึงปัญหา วิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอครับหน่วยงานนี้มีชื่อว่าหน่วยงานบริการและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ครับได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยให้ทุนวิจัยกับมหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัยครับที่จะนำองค์ความรู้นั้นไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรหนึ่งในนั้นก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ครับวันนี้เขามีแนวความคิดอย่างไรและมีวิธีการที่จะนำองค์ความรู้เชิงวิชาการไปช่วยเกษตรกรอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมผ่าน วี ที อาร์ กับท่านดรสันติไทยยืนวงศ์ครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาและยังเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์กันครับ
ผมดรสันติไทยยืนวงศ์นะครับ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ ก็อยากจะพูดถึงโครงการวิจัยที่ เป็นการช่วยเหลือ ชุมชนในท้องถิ่นนะครับ คือ ก่อนที่จะพูดถึงงานวิจัยอาจจะเท้าความเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับ ภารกิจของเรานะครับ ก็คือในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เนี่ย เราก็มีแนวคิดที่อยากจะช่วย ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน เศรษฐกิจฐานรากนะครับ โดยใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมของเรานะครับ เข้าไปช่วยส่งเสริมนะครับ ซึ่ง ในส่วนของมทรรัตนโกสินทร์เนี่ย เราก็ได้มี พื้นที่ที่เราทำการอยู่เนี่ยอยู่ในเขตภาคกลางตอนล่างนะครับ ก็ ก็อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็มีจะประกอบไปด้วยจังหวัดนครปฐมนะครับ ราชบุรี เพชรบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ กาญจนบุรีนะครับ สมุทรสาคร สมุทรสงครามนะครับ ซึ่งใน หก จังหวัดเนี่ยเราก็ได้มีการทำความร่วมมือกันนะครับ ในการที่จะพัฒนาในด้านทั้งทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ทางด้านการเกษตร หรือแม้แต่ศิลปวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเราก็มีโครงการร่วมกันอยู่หลายโครงการนะครับ พอในปีที่ผ่านมานะครับประมาณ ปี หกสามเนี่ยนะครับทางหน่วยงานที่บริหารจัดการทุนวิจัยนะครับทางด้าน งานวิจัยและนวัตกรรมนะครับเชิงพื้นที่หรือบพทเนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมจะเรียกว่าบพทนะสั้นๆ ก็คือเขาก็เล็งเห็นแล้วว่า ประชาชนในในส่วนของภาคเกษตรเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบนะฮะในเรื่องของการทำมาหากินนะฮะก็เนื่องจากผลของโควิดนะครับก็ได้มีการประกาศทุนให้ทางหน่วยงานของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยใครที่มีไอเดียมีโครงการนะครับก็เข้าไปเสนอนะครับแล้วก็จะคัดเลือกออกมาทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือเขาอยากจะให้มหาวิทยาลัยเนี่ยที่เข้าไปทำการนะก็คือมหาลัยที่ ดูแลใกล้ชิดอยู่ในพื้นที่นั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คืออยากให้เป็นมหาลัยที่ทำงานคู่กันอย่างน้อยสองมหาวิทยาลัยขึ้นไป เราก็เลยไปจับคู่กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับเข้ามาทำงานในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับก็เป็นเรื่องของการหาช่องทางนะครับในการ ระบายสินค้านะครับจากภาคการเกษตรนะครับเข้าไปสู่ทางภาคของผู้บริโภคนะครับ ทีนี้ เมื่อเรา ได้เสนอโครงการไปนะคือเรามองว่าพื้นที่ทางภาคกลางตอนล่างของเราเนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ที่มีการเกษตรอยู่หลากหลายรูปแบบเลยนะฮะภาคกลางตอนล่างของเราเนี่ยมีทั้งพื้นที่ที่ติดทะเลนะครับอย่างเช่นสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ เป็นทะเลแบบหนึ่งนะครับเพชรบุรีประจวบก็เป็นทะเลอีกแบบหนึ่งครับมีพื้นที่ติดภูเขานะครับ อย่างเช่นกาญจนบุรีนะครับเพชรบุรีประจวบหรือแม้แต่ราชบุรีนะครับมีพื้นที่ราบสำหรับทางการที่เหมาะกับการเกษตรเลยนะครับก็ยังมีอย่างนครปฐมเนี่ยนะครับราชบุรีนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็พื้นที่ในบางส่วนของจังหวัดต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็มีพืชผลทางการเกษตรมากมายนะครับเราก็ได้ไป พูดคุยกันนะครับแล้วก็ จริงๆก็จะมีพืชผลหลายตัวนะครับที่อยากจะให้เราเข้าไปดูแลนะครับแต่ว่าเราก็คัดเลือกที่คิดว่า ทางพื้นที่เนี่ยอยากจะให้ดูแลมากที่สุดนะครับก็มองเป็นเรื่องของ มะม่วงนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้กับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เราก็ ทำสองเรื่องนี้ก็ไปของบประมาณกันก็เราก็ได้รับการคัดเลือกนะครับ ให้เข้ามาดำเนินการนะฮะซึ่งในการทำงานของเราเนี่ยจากทีมวิจัยนะในส่วนนี้ เราก็ได้มีการ ระดมสมองกันนะครับว่าเอ๊ะจากการที่ ทุกคนเนี่ยเขาประสบปัญหากันเนี่ยเราจะเข้าไปช่วยเนี่ย เกษตรกรเนี่ยเรามีสมมติฐานอะไรและเราจะทำยังไงเราก็มองว่าเกษตรกรเนี่ยหลายครั้งเนี่ยหรือโดยส่วนใหญ่นะครับตัวเขากับตัวของผู้บริโภคเนี่ยดูช่างห่างไกลกันนะครับมันจะมีตัวกลางที่ขวางกั้นอยู่นะแล้วก็เกษตรกรเนี่ยก็มักจะนิยมที่จะขายพืชผลเหมือนกับว่าขายยกล็อตให้หมดจากสวนหรือออกจากพื้นที่ของตัวเองไปเลยนะบางทีราคามันอาจจะถูก หรือว่าพอยิ่งเกิดช่วงโควิดเนี่ยทางปลายทางเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นจำนวนมากก็ทำให้ปริมาณสินค้ามันล้นไม่สามารถขายได้นะครับเราก็เลยคิดช่องทางออกมานะครับเรา ตั้งสมมติฐานว่าถ้าเราจะขายของเหล่านี้ให้ได้เนี่ย เราน่าจะมีช่องทางอยู่สามช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับก็คือ ขายแบบปกติ ที่เราเรียกว่า บี ทู บี นะครับก็คือขายจากตัวเกษตรกรไปอย่างแหล่งรับเลยนะครับเพียงแต่ว่าแหล่งรับเนี่ยอาจจะต้องเป็นแหล่งใหม่ นะครับแหล่งใหม่นี่ที่เราหรือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมี connection หรือว่า สามารถที่จะไปหาได้นะมีการพูดคุยกันแล้วก็ส่งสินค้าไปนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่หนึ่งนะครับอันนี้ตามสมมติฐานช่องทางที่สองก็คือ เราคิดว่า สินค้าเกษตรเนี่ย ที่อยู่ที่เกษตรกรเนี่ยบางทีเขาก็น่าจะไปฝากขายเดิมก็มีเขาก็ฝากขายอยู่นะฮะเราก็พยายามขยายช่องทางมากขึ้นนะครับให้ไปให้ไปพบกับผู้บริโภคให้มากขึ้นอย่างเช่นไปลงตาม convenience store ต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะไปลงกับทางมทรกรุงเทพนะครับซึ่งของเขาเนี่ยเขามีความ มี connection เยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าร้านฝากขายเนี่ยกับหน้าร้านฝากขายของเรานะที่อยู่ที่มทรรัตนโกสินทร์ที่ศาลายาเองหรือที่เพาะช่างเราก็มีนะครับก็พยายามมาลงตรงนั้นนะครับอันที่สามเนี่ยก็คือช่องทางออนไลน์นะครับ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์แล้วก็มีช่องทางออนไลน์อันหนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยช่องทางนี้จะว่าไปก็เกิดขึ้นมาจากทุนวิจัยเหมือนกันนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ของเราเนี่ยให้สามารถระบายสินค้าออกไปได้เราเรียกว่าโครงการดูดซับเศรษฐกิจ ในชุมชนนะครับเราก็เลยสร้าง online marketing ตัวหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะครับ จากที่เรามีฐานตัวนี้เราก็เลยมองว่างั้นเราจะเอาสินค้าพวกนี้มาผ่าน online marketing นะครับ online marketing ของเราเนี่ยเนื่องจาก เรามีผู้ติดตามอยู่ในระดับหนึ่งนะครับซึ่ง ผู้ติดตามเหล่านี้เนี่ยก็จะ ต้องการสินค้าที่แบบหนึ่งก็คือเป็นสินค้าเชิงสุขภาพนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยมองว่าเป็นการช่วยเหลือชุมชนนะครับ ซื้อใครก็เหมือนกันแต่มาซื้อช่องนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับอันที่สามก็คือมีราคาที่ยุติธรรมนะครับก็จะเป็น concept ของช่องทางตลาดออนไลน์ของเราซึ่งตรงนี้เราเรียกชื่อว่า รอมนะครับรัตนโกสินทร์ Online Marketplace นะครับเราก็จะมีสามช่องทางนะครับ เมื่อเราตั้งสมมติฐานตามนี้แล้วเราก็ดำเนินการ ศึกษาแล้วก็ทดลองนะครับ วิจัยนะฮะก็คือมันก็ไม่ได้ง่ายว่าจะไป จะไปเจอกับผู้ประกอบการที่ใจดีให้ราคาดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องยากนะเพราะทุกคน เจอโควิดก็ย่ำแย่ไปตามๆกันนะครับแต่มันก็มีนะครับบางบางคนที่เขายังเข้มแข็งอยู่นะครับเราก็ไปสอบหามานะครับ ครั้งแรกอย่างจะยกตัวอย่างว่าอย่างช่องทางที่หนึ่งเนี่ยเราทำเรื่องของข้าวนะครับเราก็ไปเจอกับ โรงสีที่เขา มีกำลังการผลิตนะครับแล้วต้องการข้าวไรซ์เบอร์รี่อยู่พอดีเลยนะครับเราก็ไปคุยกันแต่มันก็มีข้อตกลงว่าจะส่งยังไงนะครับส่งแล้วมีการรับรองยังไงนะครับส่งแล้วมีการบางทีก็จะมีว่าส่งไปแล้วสีแล้วก็ก็ ส่งกลับมาให้ทางเกษตรกรเอาไปขายต่อก็มีนะครับก็เป็นข้อตกลงกันเราก็ทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ขยับขึ้นมานะครับเป็นผู้ผู้ค้ารายอื่นรวมทั้งมี ขยับขึ้นมานะครับเป็นระดับเรียกว่าภูมิภาคนะครับอย่างเช่นกงสุลปีนังอย่างเงี้ยครับเราก็จะเริ่มมีการขยายไปในในเชิงภูมิภาคเท่าที่เรามี connection หรือที่เราทำความรู้จักเอาไว้ ไปส่งไปขายสินค้าตลาดจากจีนนะครับก็คือ จี เทค นะครับอันนี้ก็ขยับขึ้นไปอีกนะครับด้วย พลังของมหาวิทยาลัยที่มีผู้บริหารที่มี connection นะครับสามารถที่จะไปพูดคุยนะครับแล้วก็เจรจาต่อรองแล้วก็มีการทำข้อตกลงกันขึ้นมานะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมซึ่งช่องนี้เดิมทีมหาวิทยาลัยก็ จะ ทำการรับสินค้าจาก ทาง ทางเกษตรกรนะครับโดยตรงนะครับหรือในขั้นที่สองนี่ก็อาจจะมีการให้รวบรวมมาโดยผ่านสภาเกษตรกรหรือผู้รวบรวมรายอื่นเพื่อให้ได้พอพอส่งไปถึงต่างประเทศแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยจากที่พูดคุยกันเนี่ยปริมาณสินค้าที่เขาต้องการเนี่ยมันน่าจะจะเริ่มเยอะแล้วเราไม่สามารถจะไปติดต่อเกษตรกรทีละรายทีละรายได้นะก็อาจจะมีผู้รวบรวมมาให้เรานะรวบไอ้ตรงนี้เราก็ได้มีการทำข้อตกลงต่างๆเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมซึ่งเราเน้นอย่างมากเลยนะว่าในการขายสินค้าของเราเนี่ยอันแรกก็คืออย่างที่บอก ต้องเป็นสินค้าสุขภาพที่มีคุณภาพดีนะครับราคายุติธรรมนะฮะและที่สำคัญก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไทยนะครับ ก็อันนี้เป็นช่องทางที่หนึ่งนะครับช่องทางที่สองที่เราดำเนินการเนี่ยเราก็ ให้ เกษตรกรนะครับสร้างตัวนำตัวสินค้านะครับอย่างมะม่วงและข้าวเนี่ยนะครับมาฝากขายให้กับ ทางหน่วยงานก็คือทางมทรรัตนโกสินทร์นะครับกับมทรกรุงเทพ นะครับแล้วก็ทาง convenience store ต่างๆนะครับ แต่ว่าในช่องทางนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะมีอุปสรรคนิดนึงคือถ้าเป็นอย่างของเราหรือมทรกรุงเทพเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปวางขายได้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถกำหนดราคาเองได้นะครับแต่ถ้าเป็น ร้านค้าอื่นนะครับเราไม่สามารถกำหนดราคาได้แล้วก็เงื่อนไขเขาบางครั้งเนี่ยอาจจะ โดยที่เราเนี่ยเป็น เป็นเกษตรกรนะฮะการที่จะไปปรับตัวเพื่อให้เข้ากับกฎระเบียบของที่มันเป็นค่อนข้างสากลเนี่ยหรือยอมรับเงื่อนไขอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีณเวลานี้อาจจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นในช่องทางนี้เราก็อาจจะได้แค่เฉพาะในส่วนของมทรรัตนโกสินทร์กับมทรกรุงเทพเป็นหลักๆก่อนนะครับแล้วแต่เราก็คิดว่าเราจะพัฒนาเขาขึ้นมาแหละว่าจะไปส่ง ห้างโน้นห้างนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีมาตรฐานตามที่เขาต้องการนะ มีการรับประกันคุณภาพหรือว่าสินค้าเสียหายอะไรคุณต้องยอมรับที่จะรับคืนพูดง่ายมีความเสี่ยงนะครับ ช่องทางที่สามเนี่ยคือช่องทางออนไลน์เนี่ยเนื่องจากว่าเราเคยทำโครงการแบบนี้มาแล้วเราก็เลยมีความเชี่ยวชาญอยู่นะครับก็สามารถที่จะระบายสินค้าออกไปได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนื่องจากเรามีลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่ รู้จักกับเราแล้วนะครับว่า เราทำเพื่อช่วยช่วยเหลือชุมชนจริงๆนะครับช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ สินค้าต่างๆเนี่ยก็มีคุณภาพดีนะครับเราก็สามารถที่จะระบายสินค้าออกไปได้ในช่องทางนี้ได้ค่อนข้างจะจะเยอะนะครับใน ทั้งสามช่องทางเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมอาจจะลืมบอกไปนิดนึงว่ามันมีทั้ง ข้อดีข้อเสียนะครับอย่างอันแรกเนี่ย บี ทู บี เนี่ย ข้อดีของมันคือเราสามารถเอาสินค้าไปส่ง ถ้าตกลงกันได้นะครับเงื่อนไขก็ได้รับเงินมาเลย นะไปส่งปุ๊บก็ได้เงินมาเลยหรือจะมีดีลก็อาจจะแล้วแต่ว่าสามารถที่ ที่จะ รับได้แค่ไหนแต่ก็ความเสี่ยงไม่ค่อยมีคือถ้าเกิดเขารับไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ข้อเสียก็อาจจะต้องส่งเป็นปริมาณเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไปส่งโรงสีไปส่งนิดๆหน่อยๆเขาอาจจะไม่รับต้องเป็นการรวบรวมนะฮะ ช่องที่สองเนี่ยไปฝากขายเนี่ยช่องนี้ผมมองว่าเป็นช่องที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูงมากเลยนะครับเพราะว่า สินค้าเนี่ยจากที่เราทำเนี่ยสินค้าส่งไปแล้ว ยังไม่ได้เงินนะฮะ ต้องรอขายก่อนแล้วไปก็ถึงจะไปแบ่งกันหรือว่าไปต้องไปเสียค่าเช่าที่นะเพราะฉะนั้นช่องนี้ค่อนข้างจะเกษตรกรไม่ค่อยชอบนะฮะเพราะว่าในบางครั้งไปฝากขายเราก็ต้องไปขึ้นอยู่กับร้านตรงนั้นว่าเขาดูแลให้เราดีแค่ไหนด้วยนะครับบางครั้งสินค้าก็เสียหายไปนะครับ ส่วนช่องที่สามเนี่ยค่อนข้างจะดีตรงที่ว่า ไม่มีออเดอร์ก็ยังไม่ส่ง ของก็ยังอยู่กับเราเลยเราก็ยังไม่เสียอะไรเราก็ดูแลของเราไปเมื่อมีออเดอร์เราถึงส่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ข้อเสียมันก็คือเรื่องของ การขนส่งนี่แหละฮะบางครั้ง เกษตรกรเนี่ยมือใหม่ที่หัดที่จะส่งของครับ มันอาจจะเกิดปัญหาเช่นส่งสินค้าไม่ตรงจำนวนนะครับคือ เวลาคุยกัน คุยกันทางวาจาเนี่ยฮะเพราะว่า เกษตรกรหลายท่านเนี่ยยังยังยังใช้ทางด้านสื่อดิจิทัลเนี่ยไม่ค่อยคล่องนะครับก็จะเป็นการพูดคุยพอพูดพูดคุยผ่านกันไปผ่านกันมาจากสิบอาจจะเหลือคืออย่างเช่นว่าสั่งสินค้าไปสิบอย่างแต่ว่าสิบอย่างเนี่ยให้ไปส่งที่ A ห้าที่ห้าชิ้นส่งที่ B สามชิ้นเนี่ยกลายเป็นว่าส่งก็สลับกันอย่างเงี้ยครับ ก็ก็มีแต่ว่าเราก็คิดว่าตรงนี้มันคงเป็นปัญหาในระยะเริ่มต้นนะของการปรับตัวก็เดี๋ยวจะไปปรับแก้กันก็ เลยมองว่าตรงช่องออนไลน์เนี่ย ค่อนข้างจะ มีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางสภาเกษตรเนี่ยที่เรา ประสานงานกับเขาอยู่ในในพื้นที่เนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่า ในช่องนี้ของมหาวิทยาลัยครับสามารถระบายสินค้าไปได้หลายตัวเลยก็ยังมีสินค้าประเภทอื่นอีกนะครับก็หลายตัวเลยนะอันนี้ก็ยังยังไม่พูดถึงแล้วกันนะเผื่อว่าจะทำในโอกาสถัดไปนะครับ จากการทำงานของเรานะครับทั้งสามช่องทางนะฮะมันมีผู้คนที่มาช่วยเหลือกันหลายหลายส่วนนะไม่ว่าจะเป็นแหล่งทุนที่แหล่งทุนบปทเนี่ยต้องขอขอบคุณเลยนะว่านอกจาก จะให้เงินทุนแล้วนะครับ ยังมีวิทยากรที่ให้ความรู้เติมความรู้ให้กับนักวิจัยนะครับ ที่จะ ไปช่วยในการแก้ปัญหานะครับในการวางรากฐานระบบต่างๆนะครับอันนี้ทางทางแหล่งทุนเนี่ยแหล่งโดยเฉพาะที่แหล่งนี้จะจะมีมีลักษณะแบบนี้บ่อยๆเหมือนกับว่าเราเนี่ยสนิทกับทาง ทางแหล่งทุนมากนะแล้วก็เขาก็ให้ความช่วยเหลือเราในหลายพูดง่ายๆคือให้เครื่องมือเรามานะครับเราก็มีหน้าที่ในการประยุกต์ใช้กับพื้นที่นะครับ ส่วนที่สำคัญอีกอันนึงคือ หน่วยงานราชการในท้องที่นะครับซึ่งเราส่วนใหญ่เราก็ประสานกับทางสภาเกษตรนะครับทางหน่วยงานเกษตรจังหวัดนะครับทาง ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยนะครับที่ให้เขา ช่วยในการให้ข้อมูลนะครับว่าแหล่งไหนเป็นยังไงนะครับ สินค้าช่วงไหนมีมากมีน้อยราคาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ ช่วยในการที่จะพาเราลงพื้นที่นะครับ ของมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับทั้งจากภายในนะครับผู้ ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะครับที่เขาเห็นสินค้าเห็นความตั้งใจของเราเนี่ยเขาก็มีการบริโภคด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีการที่จะไปกระจายแบบเป็นปากต่อปากไปนะครับว่าสินค้าเราเป็นยังไงนะฮะก็ทำให้ตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถขายสินค้าได้เยอะนะครับ แล้วก็ตัวนักวิจัยนะครับก็ หลายๆท่านนะครับก็ไม่เคยทำงานวิจัยเชิงพื้นที่แบบนี้นะครับ โครงการนี้เขาก็ได้ลงไปคลุกคลีจริงๆนะก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายนะครับถึงแม้แต่วันในในวันนี้เนี่ยก็ จะเหน็ดเหนื่อยกันไปนะครับแต่ก็มีความรู้สึกว่าเขามีความสุขนะครับที่เวลาเห็นว่าเออเราได้ช่วยประชาชนได้ช่วยคนของเราได้นะครับ ครับ
เงียบสิเงียบดิ ว่าแย่ตอบตรงๆเลย ก็เงียบๆลดลงมากเลย คนก็ไม่มี คนก็กลัวกันเขาก็ไม่ออกมา
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อการจัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ ด้วยเหตุที่ช่องทางการจัดจำหน่ายที่เคยมีอยู่เดิมนั้น ไม่สามารถดำเนินการได้ รวมทั้งด้วยเหตุที่สภาวะเศรษฐกิจของคู่ค้าที่ประสบปัญหา ซึ่งเป็นผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ซบเซาลง มะม่วงน้ำดอกไม้และข้าวไรซ์เบอร์รี่จัดเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวเป็นอย่างมาก
ที่ที่ลำบากคือปัญหาเรื่อง การขายออนไลน์นะครับเราเราเราไม่ได้เก่งเรื่องออนไลน์นะครับเราเก่งในด้านผลิตอยากให้ทุกคนเข้ามาเห็นเราแล้วก็ซื้อของเราไม่ใช่ว่าเห็นแล้วก็ชมผ่านผ่านผ่านไปอย่างนั้นนะครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ร่วมกับสภาเกษตรกรใน หก จังหวัดภาคกลางตอนล่าง ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยบริหารจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมเชิงพื้นที่ จึงได้เริ่มทำการศึกษาถึงปัญหาดังกล่าว และแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร ด้วยการดำเนินการวิจัยโครงการ การจัดการความต้องการทางการตลาดสำหรับผลผลิตทางการเกษตรของกลุ่มเกษตรกรฐานราก ด้วยกลไกการจัดการสินค้าเกษตรในพื้นที่จังหวัดภาคกลางตอนล่าง สู่ระบบตลาดเครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ด้วยสมมติฐานการวิจัยที่กำหนดว่า ช่องทางการตลาดที่สามารถใช้เครือข่ายให้เป็นประโยชน์ได้ จะมี สาม ช่องทางด้วยกัน ได้แก่ Business to Business ฝากขายและขายออนไลน์ เมื่อเก็บข้อมูลทั้งฝั่งเกษตรกร พ่อค้าคนกลางและฝั่งผู้ซื้อทั้ง สาม ช่องทาง รวมทั้งมีการทดลองทำการซื้อขายทั้ง สาม ช่องทางแล้ว ผลการวิจัยและการทดสอบช่องทางการตลาดพบว่า รูปแบบการซื้อขายที่จะทำให้เกษตรกร หรือวิสาหกิจเกษตร หรือวิสาหกิจชุมชนประสบความสำเร็จใน สาม ช่องทางได้แก่ แพลตฟอร์มที่ หนึ่ง แพลตฟอร์มที่ สอง แพลตฟอร์มที่ สาม อย่างไรก็ตาม แม้ผลการวิจัยและการทดสอบช่องทางการตลาดดังกล่าว จะมีบทสรุปข้างต้น แต่หากขาดองค์ประกอบใดในแต่ละแพลตฟอร์มไป ไม่แน่ว่าความสำเร็จของการจัดการจะเกิดขึ้นหรือไม่ มหาวิทยาลัยจึงมีความเห็นว่า โอกาสที่ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจะได้รับการยอมรับในทางการตลาดนั้น นอกจากผลิตภัณฑ์จะดี ตอบโจทย์และความต้องการของผู้บริโภคแล้ว กลไกการสนับสนุนจากภาครัฐ ภาคเอกชน การประชาสัมพันธ์ที่เข้าถึงผู้บริโภค แพคเกจจิ้งที่เหมาะสม สวยงาม รวมทั้งความรับผิดชอบต่อลูกค้าหรือผู้บริโภค ทั้งก่อนและหลังการขาย เป็นปัจจัยสำคัญยิ่งต่อความสำเร็จอย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับ วี ที อาร์ ซึ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ทำให้พวกเรานั้นได้เห็นภาพนะครับถึงโครงการวิจัยครั้งนี้ครับจะมีส่วนไปช่วยพี่น้องเกษตรกรได้อย่างมากทีเดียวอย่างน้อยหนึ่งก็คือจะทำให้มีพื้นที่การกระจายสินค้านะครับแล้วก็มีรูปแบบของการจัดจำหน่ายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นและที่สำคัญครับได้รับความรู้เสริมทักษะคนในชุมชนหรือวิสาหกิจชุมชนเป็นอย่างมากทีเดียวครับ เราเห็นภาพของการนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ได้จริงนะครับกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วครับสามารถติดตามรายการได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้าวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ